สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากเมื่อวานนะคะที่เราได้เรียนรู้นะคะเรื่อง การลบจำนวน 3 จำนวนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ 5.10 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ ในหน้า 143 144 และ 145 นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ข้อ 1 เติมคำตอบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างตามคุณครูก่อนนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ 14 บวกอะไร แล้วเท่ากับ 20 นะคะ ในการหาคำตอบนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ เราจะหาคำตอบโดยวิธีนะคะ นับต่อนะคะ เราจะเริ่มนับต่อจาก 14 นะคะ ต่อไปอีก 6 ครั้งนะคะ ได้ 20 เด็กๆลองทบทวนคำตอบดูนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ 14 แล้วต่อไปก็เป็น 15 16 17 18 19 20 นะคะ เวลาเด็กๆนับนะคะ ยกนิ้วมือของเด็กๆขึ้นมาด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเรานับไปกี่ครั้งแล้วนะคะ เด็กๆได้คำตอบนะคะ เท่ากับคุณครูไหมคะ เรานับต่อจาก 14 ไปถึง 20 นะคะ ได้ 6 ครั้งนะคะ ดังนั้น 14 บวก 6 ก็จะเท่ากับ 20 นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ข้อ 1.1 5 บวกอะไรแล้วได้ 13 5 บวกอะไรแล้วได้ 13 เดี๋ยวเราจะเริ่มนับจาก 5 นะคะ ต่อไปนะคะ จนถึง 13 นะคะ เวลานับเด็กๆ ชูนิ้วมือขึ้นมาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปนับกันเลยค่ะ จาก 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 6 นะคะ 7 8 9 10 11 12 13 เด็กๆ นับได้กี่ครั้งคะลูก จาก 5 นะคะ ขอโทษค่ะ นับต่อจาก 5 นะคะ ไปจนถึง 13 ได้กี่ครั้งคะลูก เก่งมากค่ะ ได้ทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะ 5 บวก 8 เท่ากับ 13 นั่นเองนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อ 1.2 อะไรบวก 9 แล้วเท่ากับ 12 นะคะ ในข้อนี้เราจะเริ่มนับจาก 9 นะคะ ไปจนถึง 12 พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปนับต่อกันเลยนะคะเด็กๆ จาก 9 นะคะ นับต่อไปถึง 12 เริ่มเลยนะคะ 9 แล้ว 10 11 12เรานับต่อจาก 9 ไปจนถึง 12 ได้กี่ครั้งคะเด็กๆ 3 ครั้งนะคะ เก่งมากค่ะ ดังนั้น 3 บวก 9 ก็จะได้เท่ากับ 12 ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปข้อ 1.3 ค่ะ 12 บวกอะไรแล้วได้ 17 นะคะ ในข้อนี้เราจะเริ่มจาก 12 นับต่อไปจนถึง 17 นะคะ มาดูกันค่ะเด็กๆว่านับต่อจาก 12 นะคะ ไปถึง 17 ได้กี่ครั้งนะคะ จาก 12 นะคะเด็กๆ เริ่มนับเป็น 13 14 15 16 17 ได้กี่ครั้งคะเด็กๆได้ 5 ครั้งนั่นเองนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ดังนั้นนะคะ 12 บวกอะไรคะ เท่ากับ 17 ถูกต้องค่ะ 12 บวก 5 เท่ากับ 17 นั่นเองนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะลูก แบบฝึกหัดต่อไปเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวน เดี๋ยวเราจะใช้เส้นจำนวนนะคะในการหาคำตอบนะคะ ข้อ 2.1 เขาบอกว่า 16 ลบกับอะไรแล้วได้เท่ากับ 7 นะคะ เราทราบคำตอบแล้วนะคะ 16 เป็นตัวตั้ง 7 เป็นผลลัพธ์ เราต้องหาว่า 16 ลบอะไรแล้วได้เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วทุกครั้งนะคะ คุณครูบอกว่าอะไรคะ จากเส้นจำนวนนะคะ เราต้องเริ่มกระโดดจาก0ไปหาตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งคือจำนวนไหนคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ 16 นะคะ เพราะ 16 อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ 16 จะเป็นตัวตั้งเราจะกระโดดไปอยู่ที่ 16 ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรารู้คำตอบแล้วว่าคำตอบในข้อนี้ 16 ลบอะไรแล้วได้เท่ากับ 7 7 ก็คือผลลัพธ์นะคะ ดังนั้นเราจะเริ่มนะคะ เดินถอยหลังจาก 16 มาหา 7 นะคะ ว่าเราต้องเดินไปกี่ครั้งนะคะ ถึงจะถึงเลข 7 หรือจำนวน 7 นะคะเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวเราต้องเดินถอยหลังกี่ก้าวคะเด็กๆจาก16มาถึงจำนวน7 9 ครั้งนั่นเองนะคะดังนั้น16ลบ9นะคะเท่ากับ7นั่นเองนะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวไม่ทราบค่าในข้อนี้ก็คือ9นั่นเองต่อไปนะคะ ข้อ 2.2 13 ลบกับอะไรแล้วได้เท่ากับ8นะคะ เรารู้จำนวนผลลัพธ์ก็คือ8นะคะแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะ13 ลบกับอะไรนะถึงจะเท่ากับ8นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ในข้อนี้เราจะเริ่มเดินจาก0ไปหาตัวตั้งก็คือเลขอะไรคะลูก13 เก่งมากค่ะเพราะ13อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายบวกนะคะจะเป็นตัวตั้งนะคะ ทีนี้เราทราบคำตอบแล้วว่า ผลลัพธ์ก็คือ8ใช่ไหมคะแต่เราไม่ทราบว่า13ลบกับอะไรแล้วได้เท่ากับ8เดี๋ยวเราจะเดินถอยหลังจากเลข13นะคะลูกมาหาเลข8นะคะเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆนับช่วยคุณครูด้วยนะคะ1 2 3 4 5เราเดินถอยหลังกี่ก้าวคะเด็กๆ5 ครั้งนะคะดังนั้น13ลบ5เท่ากับ8นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อ 2.3 นะคะ20ลบกับอะไรแล้วได้เท่ากับ16คะเด็กๆมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากจำนวน0นะคะไปอยู่ที่ตัวตั้งก็คือเลข20นะคะทีนี้เราทราบผลลบแล้วนะคะคำตอบคือจำนวน16นะคะ แต่เราไม่ทราบว่า20ลบอะไรใช่ไหมคะถึงได้16เดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังจาก20มาหาจำนวน16นะคะเด็กๆช่วยกันนับด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะเริ่มเดินถอยหลังกันเลยค่ะลูก1 2 3 4อ้าวเราเดินถอยหลังไปทั้งหมดกี่ก้าวคะลูก4ก้าวใช่ไหมคะเก่งมากค่ะดังนั้นนะคะ20ลบ4เท่ากับ16นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2.4 15 ลบกับอะไรเท่ากับ4นะคะ15ลบขอโทษค่ะ15ลบอะไร แล้วได้4นะคะ เหมือนเดิมเลยเราจะอยู่ที่เส้นจำนวนนะคะจากจุดเริ่มต้น กระโดดไปที่ตัวตั้งค่ะลูกคือ15นะคะ เราทราบคำตอบแล้วว่า15ลบอะไรแล้วได้เท่ากับ4ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะเดินถอยหลังมาหาจำนวน4นะคะว่าได้กี่ครั้งนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเด็กๆมาเดินถอยหลังกับคุณครูเลยนะคะ อย่าลืมนับด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดังนั้นนะคะ15ลบ11เท่ากับ4นั่นเองนะคะไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะหน้าเท่าไหร่คะลูก145นะคะ ข้อ3แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเราจะหาคำตอบนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะลูก ตัวอย่างนะคะอะไรบวก9แล้วเท่ากับ15นะคะในข้อนี้นะคะเราสามารถนะคะหาคำตอบนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ มาดูนะคะ อะไรบวก9เท่ากับ15อันนี้นะคะเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกเป็นการลบแทนนะคะ โดยใช้คำตอบนะคะ ไปหานะคะเอาส่วนรวมนะคะลบกับ จำนวนนะคะที่บวกนะคะ15ลบ9เท่ากับอะไรคะ เด็กๆก็ใช้การนับต่อจาก19ไปถึง15ก็ได้ค่ะลูก นับต่อจาก9ไปถึง15ก็จะได้จำนวนเท่าไหร่คะลูก จำนวน6นะคะดังนั้น15ลบ9เท่ากับ6นะคะ ดังนั้นในข้อนี้6บวก9ก็จะเท่ากับ15นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อ 3.1 นะคะ เขาถามว่าอะไรบวก 6 แล้วเท่ากับ 20 นะคะ เขาบอกว่าหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเด็กๆมาดูนะคะ อะไรบวก 6 แล้วได้เท่ากับ 20 นะ 6 ก็คือส่วน ขอโทษค่ะ 20 ก็คือส่วนรวม 6 ก็คือส่วน ย่อยนะคะ ทีนี้เราต้องมาหาอะไรคะลูก มาหาส่วนย่อยอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะลูก 20 คือส่วนรวม 6 คือส่วนย่อย เอ๊ะ อะไรบวก 6 แล้วได้เท่ากับ 20 นะคะ เราก็จะเอาอะไรลูก เอาส่วนรวมมาลบกับส่วนย่อยนะคะ เด็กๆ เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบตามคุณครูเลยนะคะ20 ลบ 6 เท่ากับอะไรนั่นเอง20 ลบ 6 เท่ากับอะไรคะลูก เด็กๆ ใช้วิธีคิดเร็วเลยก็ได้นะคะลูก เพราะว่าถ้าเราใช้การนับต่อมันจะเป็นไงคะ มันจะใช้เวลานานนะคะ แต่สามารถหาคำตอบได้เหมือนกันนะคะ ในข้อนี้นะคะ 20 ลบ 6 เท่ากับ 14 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ 14 บวก 6 ก็จะเท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ เป็นไงคะลูก ยากไหมคะ ไม่ยากแต่เด็กๆนะคะ จะงงนิดนึงใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ มาดูข้อ 3.2 กันนะคะเด็กๆ ข้อ 3.2 เขาถามว่า อะไรลบกับ 5 แล้วเท่ากับ 14 นะคะ ในข้อนี้เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ในการหาคำตอบนะคะ เช่นเคยนะคะ ในข้อนี้ มาดูนะคะ สิ่งที่เราต้องหาก็คืออะไรคะลูก ในข้อนี้เรารู้แล้วว่าส่วนย่อยนะคะคืออะไรนะคะ5คือส่วนย่อย 14 คือส่วนย่อย แต่ที่เราต้องหาก็คือส่วนรวมใช่ไหมคะ ในเมื่อเราทราบส่วนย่อยแล้วนะคะ เราจะเอาส่วนย่อยนะคะ มาบวกกันนะคะ เพื่อจะได้ส่วนรวมนะคะ ในข้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ 14 บวก 5 เท่ากับอะไรนะคะในข้อนี้14 บวก 5 เท่ากับอะไรคะเด็กๆเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปก่อนนะคะ14 บวก 5 เราจะนับต่อจาก 14 ไปอีก 5 ครั้งนะคะ เด็กๆนับเลยนะคะ14 แล้วต่อไป 10 5 16 17 18 19 ใช่ไหมคะลูก14 นับต่อไปอีก 5 ครั้งได้เท่ากับ 19 นะคะ ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้นะคะ 19 นะคะลบ 5 เท่ากับ 14 นั่นเองนะคะ 19 คือส่วนรวมใช่ไหมคะลูก 5 คือส่วนย่อย 14 คือส่วนย่อย ดังนั้น 5 บวก 14 เท่ากับ 19 หรือ 14 บวก 5 เท่ากับ 19 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ได้รับความรู้นะคะ ในการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ โดยนะคะ เราสามารถใช้การนับต่อ เส้นจำนวนนะคะ หรือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ช่วยในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปฝึกฝนนะคะ หาคำตอบเพิ่มเติมนะคะ จากแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูพาทำในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ